สวัสดีครับเรื่องการROR TV นะครับหรือเกม Minecraft 1.0.0.1 นะครับ ยังไม่อัปเดตเวอร์ชันก็มี 1.0.0.0.2 มาแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่อัปเดตเวอร์ชันนั่นเอง แล้วก็มาต่อกันใน map หัวโคตรร้อน มา เดี๋ยวเรา
มึงเสียงแหบเลยว่ะ
ไม่เสียงแหบ แค่ไอ้นี่เสียงหอบทุย เตะมาแล้ว มาแล้ว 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 ซึ่งก็ ขอโทษเรื่องคำหยาบนะครับ โดยเฉพาะไอ้น้องคนนี้อย่าพูดมากได้ไหม
เขารู้เหรอถ้าเกิด
ด่านหนึ่งอ่ะ ผ่านไปแล้ว ด่านสองอ่ะยังไม่ผ่านเลย
วิมอย่าโกงด
โอ้ไม่ได้โกงเนี่ย
ิ เออ เออหาพ่อมึง
ยังไม่ผ่านสักทีตูด ไม่ มันเล่นยังไงถึงจะผ่านวะเนี่ย
เล่นอย่างนี้ไง
มันต้องเล่นแบบโชว์พาวซะหน่อยทุย อีกแล้วโชว์พาว โชว์พาวหวัดดีน้อง มีใครอยู่บอ ไม่มีใช่บอ มา what the
เอาพูดไปเถอะพูดเถอะ
ยังไม่ได้ฟักซะหน่อย ฟักเอาไว้กินเข้าใจเปล่า ฟักอะ ฟักที่กินกันอะเคยเห็นเปล่า
เอามึงพูดว่าจะฟัง
What the fuck เอ๊ะนี่อยู่ไหน
เอาดิถ้าเกิดใครเผลอพูดคำหยาบมามึงจะโดนตบหัว
โดนตบปาก 500 ทีทุย
ที่โดนตบหัว จะมีพูดคำหยาบ
มันไม่ได้ นี่ ห้ามอย่าสีขาวนะ ตึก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 นี่เป็นไงโชว์พาวอ้าว แสงไฟ50 บาท จุด555 สตางค์ เมื่อไรฉันจะผ่านด่านนี้สักที ด่านสอง ไม่ผ่าน ตื่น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  แน่เมื่อไหร่จะผ่านเนาะ
ใครเนาะ
รักเราเท่าชีวิตแอะ
ใครเนาะ รักเราเข้าไป
อาวุธคำหยาบโดนตบหัว500 ที
อะไร ที่กูไม่ได้พูดในโทรศัพท์นะ
แน่ใจ วู้วู้วู้แอะ ไม่ผ่าน
เอาก็ตบหัวกูแล้ว 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22
พอ ไม่เมื่อไรจะผ่านด่านสองเนี่ย มันช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน
ไม่ผ่าน เจ้าก็ต้องโกงอีกสิ
กู้ไม่โกงแล้ว
เชื่อไปหน่อย
พอ ปะโถโดนตบหัวเลย เอาไหมเอาไหมเราจะไม่ยอม
เราไม่ได้พูดคำหยาบเราไม่ได้พูดคำหยาบ
สวัสดี
ด่านสองผ่านไปแล้วไม่ใช่เหรอ
วีอูผ่านแล้ว หลุมมัน ไปแล้วไม่ได้โปรด้วยด่านนี้ ในที่สุดก็ผ่าน
ต่อไปด่านสาม
ด่านสามด่านสามน้องด่านสาม มันเช่นยากเย็นแสนเค้นเหลือเกินด่านสี่
ฮ่าฮ่า
อย่าบอกนะว่าด่านสามคือด่าน เจอเออ
เดนเจอร์
เอ้า มันให้หล่นลงไปตรงพื้นสีดำ ฟัก ที่จริงด่านสามผ่านง่ายนะ แต่มันให้หล่นลงไปตรงพื้นสีดำ ใช่หรือไม่ ลองลงไปกัน เอ๊ะ มันให้หล่นลงไปตรงขอบสีฟ้าๆนี่หว่า
อะไรอย่าเปลี่ยนสิต้นหอม
มึง
เราพูดอย่าเปลี่ยนสิต้นหอม
มานี่ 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 มันต้องลงไปตรงขอบไหนวะ
เมื่อกี้มันบอกว่าสีดำคราวนี้บอกว่าสีฟ้า เปลี่ยนไปมาคอยดูเองจะตาย
รู้แล้ว มันให้หล่นลงไปตรงไหน
อะไร
ในที่สุดก็รู้
ตกพื้นเหรอ
ไม่รู้อะ
ใช้โปรสิโปรเลยโปรเลยจะต้องโปร
โปลงไปดูได้ไหมปะ
ได้
โปลงไปดู เดี๋ยวโปจะลงไปดู แอะ ตายคาตีนเลย
ให้เขาตี เขามาตีน ตบหัวเลย
เดี๋ยวค่อยตบ
พี่โกโก้
อากู เฮ้ย what the เดี๋ยวอาจูอาชออาชีอาชออาชีอาชออะเอะเอะ โปมอนเตอร์ให้มันแม่งระเบิดตรงนู้นได้ไหมวะ มันให้หล่นตรงไหนแหวะ นี่
มึงก็ไปด่านสุดท้ายก่อนสิด่าน10อ่ะ
รู้แล้ว รู้แล้วมันให้หล่นตรงไหน
ไม่รู้ไม่รู้
เรารู้แล้ว เองไม่รู้แต่เรารู้ แต่เรารู้
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่ต้องเชื่อไปกินเกลือไปไปไปนอนไปได้ไปจับนมจะไปขาหมูสะดุ้งหูข้างเดียวแต่ไปเดินยี่อะไรเฉียกระดอขาด
เฮียเลยวะ กูพูด ไปแล้ว
นี่เดี๋ยวเจอคนเทพ สปาสปิริต นี่ว่าแล้ว ถึงว่าทำไมมันแตกต่างกว่าเพื่อน ไม่เทปเปล่า ทางนั้น ทำไมมันมืดจึงกว่าเบย
ยิงกระเบน ในที่สุดต้นหอก็ผ่านด่าน3ได้
ต่อไปก็ด่านสี่ ฉันได้ไปแล้ว ฉันอีกนิดเดียว ไปกันเล
จะไม่ถึงด่านอะไรต้นหอม
ยต้องผ่านด่าน
ต้นหอม ต้นหอมมีถึงด่านอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะเจ๊
เล่นเกมยังไงไม่รู้
เล่นแดก
เล่นเด็ก โอ้ไม่เด็ก
เหลือเชื่อเล่นปลาแดก
ตัวเลย
อิ้วอาโจอาชาอาเชอาเชอาชาอาชา
คลิปนี้เขาว่ากันว่า ห้ามใครพูดถ้าเกิดใครพูดคำหยาบจะโดนตบหัว
500 ทีทุย
50 ที ตอนนี้ กูก็ต้องตบหัว100
เอล
ทีเพราะกูพูดคำหยาบไป2 ครั้งมึงก็ต้องเหลือ300 ทีเพราะมึงพูดคำหยาบเยอะกว่ากู
ไม่ถึง แต่น้องนะ เมื่อไหร่จะผ่านด่านสุดท้ายเนี่ยมันช่างยากเย็นแสนเข็ญเอามาหิต
มีถึงด่านสี่คือด่านสุดท้าย มันช่างยอดเย็นแสนแค้นเอือ
เอ๊ะ
แล้วก็เป็นตรงกลางไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่อะดิ
ก็ใช่นะดิ ทำไมไม่เอา
รอฉันด้วยรอแป๊บนึงนะ
รอใคร
รอก้อนหิน
ได้ ทำไมไม่โหลดเกม Roblox
ขี้เกียจโหลด เออทำไมไฟตรงนู้นมันเป็นสีส้มนะต้องรีบไปดูแล้ว
กูจะคิดอยู่เกียร์แล้ว
เฮ้ยมันลอยมาลอยได้ อ้าว
เอาทีละ
เอ
ฉันจะไม่ทำดีที่สุด ต้น ต้นตั้มตีต้นตั้มตีต้นตั้มตี ก็ตำสี่ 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 ก็ดูเก่ง
ต้องรีบไปแล้วอีก5 นาทีบรรลุธรรม
มัน
โอ้ย เกือบผ่าน
ไม่ผ่านหรอกโว้ย กูใช่ที่มึงโง่ มึงไม่ต้องผ่านมึงไม่ต้องผ่าน มึงต้องไป50 รอบถึงมึงจะผ่าน เอามึงพูดกับเยอะกว่ากู
โปรได้ไหมเนี่ยน้อง
เฮ้ยเมียโบดิ เฮ้ยโบเลยต้องหาโบเลย โบหาว่าอูพัง
มันต้องเล่นด้วยความตั้งใจจริงไอ้น้อง
มันต้องไปก่อนจะติดอีน้อง
เอ๊ะ ก็ตายเลย ขอโปรก่อนนะครับ
เขาบอก ด้านซีผมจะบอกให้
ดาซีผ่านมาได้แล้วด้วยการโปร
ผมจะบอกครับอย่าไอ้ลอกเลียนแบบไอ้บ้าต้นหอม
จัดไป
โบอย่างเดียว
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ เอฟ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  สวัสดีคลิปเป้
แต่ชีวิตผมก็มีแต่การโปรอ๋อฮะ
โอ้โห โอ้โห
ด่านหมายถึงบังเกิด
บังเกิดเกล้าเจ้าอยู่หัว
ด่าน5แล้ว โคตรยากเลย
โอ้โหว่าจะผ่านยังไงวะนี่แปลก
ว่าถ้าเกิดว่าไม่โปรมันก็ไม่รอดหรอวะ
เออไม่โปรก็ไม่รอดโอ้โหด่าน5
ไป โคตรโหดเลยต้นหอมเอ้ย
เอ๊ะ ขี้แตก
คุณ โย โย
เย่ขี้แตก
ฉันต้องไปตรงกลางไม่ใช่เหรอ
ซึ่ง part นี้ก็ต้องขอลาไปกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับอย่าลืมกดเก้าอี้ด้วยล่ะบ๊ายบาย